เปอร์ตีเชียร์อลอนโซ่คุมสิงห์ เชลซีไม่สนดึงอิซัก อาซาเผยยอดโค้ชสิงห์ในดวงใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ข้างล่างนะสามารถกดที่ description ข้างล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผมแต่สำหรับใครที่ดูแล้วถูกใจเพิ่งมาดูหรือว่าดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe กันฝากกด Subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยอยู่ในมือทุกคนแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะอ่ะโอเค ก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยเหมือนเดิมกับอันนี้นะครับ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับโอเค มาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันวันนี้ข่าวไม่เยอะมากไม่เยอะมากเรื่อยๆนะครับผมก็เริ่มที่ข่าวลือก่อนแล้วกันเป็นข่าวจาก ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผมพูดถึงไมเคิลโอลิเซ่ว่ายังไงนะบอกว่า ตอนนี้จะมีหลายสโมสรเลยที่รุมแย่งไมเคิลโอลิเซ่นะครับผมเพราะว่าเขามีค่าฉีกสัญญาแล้วอยู่ที่คริสตัลพาเลซและแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะแน่นอนโอลิเซ่เนี่ยเป็นหนึ่งในชื่อที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยพิจารณานะครับผมและจะมีสโมสรอย่างแมนซิตี้ด้วยที่อยู่ในการแข่งขันนะครับผมซึ่งเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีก็ให้ความสนใจไปแล้วนะว่าต้องการเขามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็อันเนี้ยน่าจะเป็นศึกของ2ทีมจากแมนเชสเตอร์มากกว่าไม่น่าจะเป็นของเชลซีนะสำหรับที่ใครเห็นข่าวนี้ก็น่าจะตีเป็นลือไปได้เลยผมบอกไปแล้วถ้ามีข่าวเรื่องปีกมาตัดออกไปได้เลยเพราะว่าปีกเราแม่งล้นทีมแล้ว <laughs> ล้นทีมแต่ถ้าสมมติว่ามีการผ่องถ่ายออกไปอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ยังมีข่าวอยู่ผมว่าปัดทิ้งไปได้เลยไม่มีข่าวไม่เป็นข่าวลือแน่นอนนะสำหรับในการที่จะมีข่าวที่จะดึงปีกมาเพิ่มนะครับผมก็รอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปช่วงตลาดซัมเมอร์น่าจะชัดเจนมากขึ้นแต่ตอนนี้ผมพูดได้เลยว่าลือไปก่อนนะครับ โอเค ส่วนอีกข่าวหนึ่งโรมาโน่ก็พูดถึงเชลซีเหมือนกันแต่เป็นข่าวของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับผมกองหน้าของนิวคาสเซิลนะบอกว่า โรมาโน่เนี่ยพูดว่าท่ามกลางที่มีเรื่องราวที่กับเชลซีนะครับผมความสนใจและนิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องการขายออกไปเพราะเรื่องกฎ Financial Fair Play ด้วยนะครับผมเขาบอกว่าผมพูดจริงๆเลยนะตอนนี้ไม่มีรายงานอะไรเกี่ยวกับอีซักในเวลานี้ยังไม่มีการติดต่อยังไม่มีการเจรจาสถานการณ์เนี่ยเงียบมากๆนะครับผมก็ เราไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าสมมติว่าตอนซัมเมอร์เนี่ยแล้วโอซิมเฮมเนี่ยเฮ้ยแบบอยู่ดีๆแบบอยากจะย้ายไปที่เปเชขึ้นมาแล้วแผนเราล่มทั้งหมดอย่างเงี้ยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกองหน้าที่ยังมีอยู่ในตลาดเนี่ยก็อเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งที่หยิบขึ้นมาพูดถึงก็ได้ด้วยเหมือนกันอ่ะก็รอติดตามกันแล้วกันแต่ตอนนี้เนี่ยโรมาโน่บอกว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่พูดคุยยังไม่เจรจายังเงียบอยู่ทุกอย่างนะครับผมก็รอติดตามสถานการณ์กันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปเป็นรายงานจากเบลเยียมนะครับผมเป็นสื่อของเบลเยียมนะโดยซิมงฮามัวนะครับผมเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลาเวียเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับผมเพราะมีกล้ามเนื้อต้นขาฉีกขาดนะครับผมซึ่งเป็นรายงานที่ปัญหาที่ร้ายแรงเลยนะครับผมกว่าที่คิดไว้ตอนแรกแล้วก็คาดว่าเขาจะกลับมาเนี่ยในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมีนานะครับผมก็เป็นการเปิดกำหนดเวลาวันที่จะกลับมานะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูก็ตามภาพหรืออะไรประมาณนี้ก็ ลงซ้อมได้แล้วนะครับผมแต่อันเนี้ยที่บอกว่าต้นเดือนมีนาไม่รู้ว่าจะเป็นแบบกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนต้นเดือนมีนาก็เดี๋ยวรอดูกันละกันนะก็ขอให้หายอาการบาดเจ็บเร็วๆนะก็อย่างที่บอกนะบอร์ดหรือสตาฟอะไรเงี้ยก็รอให้น้องกลับมาพิสูจน์ตัวเองอยู่นะสำหรับโรเมโอลาเวียคนนี้นะครับพี่ชิพายซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยอ้าวก็รอติดตามกันเอาใจช่วยให้กลับมาไวๆแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่3ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นเกี่ยวกับหัวหน้าทีมกายภาพนะครับผมคนขวามือจับบ้าหรือไงคนขวามันก็องเต้คนซ้ายนะครับผมคนซ้ายนะในรูปนะครับผมก็เป็นสตีฟฮิวจ์นะครับผมจริงๆเนี่ยมีรายงานจากนิซ่าฮิเซล่ามาก่อนนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยรู้ว่านักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ hamstring เกินกว่าที่คาดไว้ในฤดูกาลนี้และตั้งเป้าว่าจะจ้างผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเพิ่มอีกประมาณ 2-3 คนก่อนที่จะจบฤดูกาลนะครับผมแล้วก็เลยอย่างที่บอกนะเรื่องของลาเวียเจ็บนักเตะเจ็บเยอะเหมือนกันแล้วก็มีปัญหาเจ็บ hamstring ด้วยนะครับผมก็มีรายงานจากนาธานคิสซิ่งของ CFC News Page นะบอกว่าสตีฟฮิลคนซ้ายนะครับผมหัวหน้านักกายภาพบำบัดของเชลซีนะเตรียมที่จะย้ายออกจากสโมสรในสิ้นเดือนนี้หลังจากที่อยู่กับทีมมาเกือบ 23 ปีนะครับผมเขาบอกว่าข่าวเนี้ยไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับเชลซีนะเนื่องจากสโมสรเนี่ยได้มีประกาศทางอีเมลให้กับสมาชิกทีมชุดใหญ่รู้เรื่องนี้แล้วตั้งแต่เดือนกันยาที่ผ่านมาฮิวจ์เนี่ยจะลาออกนะหลังจากจบเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปนะครับผมก็ อย่างที่บอกนะต้องรอดูโอ้โหหัวหน้าทีมแพทย์ก็ย้ายออกหัวหน้าทีมกายภาพก็ย้ายออกก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือจะเป็นการเคลียร์เซตใหม่เลยหรือเปล่านะก็ต้องรอดูว่าถ้าคนนี้ออกไปหลังจากที่อยู่กันมานานเนี่ยแล้วถ้า เซตใหม่มันดีก็จะไม่มีประเด็นเรื่องนี้แต่ถ้าเซตเก่าแต่ถ้าสมมติเซตใหม่มาแล้วยังสู้เซตเก่าไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่ต้องพูดถึงกันหน่อยนะครับผมรอติดตามกันแล้วกันนะก็ขอให้โชคดีแล้วกันขอบคุณที่รับใช้สโมสรมาตลอด23 ปีนะสำหรับสตีฟฮิวจ์นะครับ โอเค เอาข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงคนนี้หน่อยโอ้ยคิดถึงชิบหายแบบเอเดนอาซานะครับผมเมื่อวานเนี่ยไปให้สัมภาษณ์นะกับ Obi-Wan Podcast นะครับ Obi-Wan Podcast เนี่ยเป็นพอดแคสต์ของObi-Wan Kenobi จะบ้าเลยเป็น <laughs> พอดแคสต์ของจอห์นโอบีมิเกลนะครับผมเขาพูดว่ายังไงก็มีการพูดหลายเรื่องเลยนะครับผมแล้วก็มีการแบบมี topic หนึ่งที่ถามว่าเอ้ยตอนที่อยู่กับเชลซีเนี่ยใครที่เป็นโค้ชของเชลซีที่ชอบมากที่สุดโค้ชในดวงใจเนี่ยโค้ชที่ เขาเลยบอกว่าในช่วงเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยของเขาเนี่ยใครเป็นโค้ชที่ดีที่สุดนะครับผมเขาก็บอกว่ามีการพูดถึงนะโอ้โห อันโตนิโอคอนเต้แน่นอนเขาบอกว่าคอนเต้ไงแหละคอนเต้เลยรู้ไหมทำไมนะครับผมเขาบอกว่าเพราะว่าการซ้อมตลอดสัปดาห์เนี่ยมันแย่มากๆมันไม่สนุกเอาซะเลยนะครับผมมาเขาบอกว่าผมเนี่ยเลยต้องพยายามทำอะไรบางอย่างในเกมที่เราลงสนามในเกมสุดสัปดาห์นะครับผมเขาบอกว่าผมเนี่ย พอเกมวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อะไรเงี้ยผมเนี่ยลงไปเล่นด้วยความสนุกเต็มที่เลยเพราะรู้ว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ยต้องมาซ้อมแท็กติกอีกตลอดทั้งสัปดาห์ที่คอแพมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย90 นาทีเนี่ยในสนามผมทำอะไรได้ผมก็ขอทำนะขอให้สนุกกับมันขอสนุกกับมันอย่างเต็มที่ขอสนุกกับมันหน่อยเถอะนะอาซาบอกงี้นะเขาบอกว่า มีช่วงหนึ่งนะเขาเคยหยุดซ้อมนะครับผมแล้วก็บอกว่า แบบ คอนเต้เนี่ยก็ทักมาว่าเฮ้ยซ้อมเขาเรียกนะอันเนี้ยซ้อมได้เต็มที่แล้วหรือยังนะเขาบอกว่าซ้อมตามเทคนิคแล้วเหรอบอกอ้าวก็ไม่นี่เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้าวคุณก็ต้องทำซ้อมตามแท็กติกสิจะบ้าหรือไงนะครับผมเขาบอกอาซาบอกว่าไม่มีความสุขเลยนะเขาบอกว่าผมชอบเล่นในเกมมากกว่าเพราะว่าไม่ต้องมาฟังคอนเต้บ่น <laughs> เป็นแบบนั้นไปนะครับผมก็เป็น เรื่องตลกๆนะเหมือนแบบประมาณว่าก็ซ้อมมันเครียดก็เลยลงไปเล่นเขาเลยลงไปเล่นในสนามแล้วก็โชว์ของตัวเองรู้สึกดีกว่านะประมาณนั้นนะครับผมก็ช่วง 2-3 วันนี้ก็อาทิตย์นี้แล้วกันมีข่าวคอนเต้เยอะเหมือนกันนะไม่รู้มีสัญญาณอะไรหรือเปล่านะครับผมก็รอติดตามมาแล้วกันในรูปนี้ก็ มีไอ้นี่ด้วยว่ะเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเมสันเมาส์นะครับผมชาบี้อลองโซแล้วก็ คนนี้ใครคนนี้ใครคนนี้ใครลองใครนึกออกก็ลองพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับข่าวของเอเดนอาซานะครับ โอเคทิ้งท้ายกันที่ข่าวของ คนที่จะมาแทนโพเชติโน่หน่อย อันนี้เนี่ยเอมานูเอลเปอร์ตีนะครับผมก็เป็นอดีตแข้งของทั้งเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลนะครับผมมีการให้สัมภาษณ์นะเกี่ยวกับโค้ชคนใหม่ที่จะมาแทนโพเชติโน่นะครับผมเขาบอกว่าผมคิดว่าเชลซีเนี่ยต้องการผู้จัดการทีมที่เหมาะสมพร้อมกับ vision วิสัยทัศน์เนี่ยเช่นเดียวกันกับมิเกลอาร์เตต้าที่มีต่ออาร์เซนอลนะครับผมแต่พวกเขาเนี่ยต้องให้เวลานะต้องให้เวลาในสิ่งที่ เขาเนี่ยต้องการจะทำนะครับผมกับผู้เล่นนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนที่น่าสนใจอยู่ก็มีโชเซ่ มูรินโญ่ที่ว่างงานอยู่นะครับผมดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นตัวเลือกได้นะแต่เขาเนี่ยไม่ใช่คนที่ผมชอบที่สุดนะมีผู้จัดการทีมคนใหม่ที่กำลังทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมอยู่ที่กำลังพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือโค้ชอย่างชาบี้อลอนโซนะครับผมเขาบอกว่าผมเนี่ยประทับใจมากกับงานของเขาในเยอรมันนะครับผมแล้วก็มีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมมากมายที่อยู่ที่นั่นนะและแน่นอนมูรินโญ่เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกได้นะครับผมแต่พวกเขาเนี่ยก็ต้องรู้ดีนะว่ามูรินโญ่เนี่ยต้องมาพร้อมกับดราม่าแน่ๆเลยแต่ผมเนี่ยไม่แน่ใจในสิ่งที่เชลซีต้องการนะครับผมพวกเขาเนี่ยต้องการใครสักคนหนึ่งที่สงบและต้องการความต่อเนื่องที่สโมสรนะครับผมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโปเชติโน่เนี่ยอยู่ภายใต้แรงความกดดันมากๆเลยนะไหนจะมีรอบชิงชนะเลิศของคาราบาวครับที่จะเจอกับลิเวอร์พูลอีกนะนั่นน่ะจะเป็นแมตช์ตัดสินอนาคตของโค้ชชาวอาร์เจนได้เลยนะครับผมเขาบอกมูรินโญ่เนี่ยเพิ่งถูกไล่ออกจากโรม่ามานะครับผมก็มีความเชื่อมโยงกันจะกลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะแต่ อย่างที่บอกนะอลอนโซ่เนี่ยก็มีผลงานที่ดีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับผมแล้วก็เป็นการพูดถึงกันระหว่างเรอัลมาดริดหรือว่าจะไปลิเวอร์พูลซ้ำมากกว่านะครับผมก็ ก็เห็นอยู่แล้วว่าผลงานชิ้นโบแดงตอนนี้เนี่ยพาทีมเขาเลยนะอยู่เหนือ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยตั้ง8แต้มถูกไหมแล้วก็เพิ่งพาทีมชนะบาเยิร์นมาด้วยเนี่ยมันก็มีผลงานชิ้นโบแดงอยู่แต่อย่างที่บอกนะอย่างที่ผมเคยพูดไปผมว่าถ้าอลอนโซจะมาเนี่ยไม่น่าจะมาเชลซีว่ะน่าจะไปลิเวอร์พูลหรือไม่ก็ไปมาดริดซะมากกว่าทีมที่เขาเคยอยู่นะหรือแม้กระทั่งแบบบาเยิร์นเองด้วยซ้ำเนี่ยก็รอติดตามแล้วกันสำหรับอนาคตของชาบี้อลอนโซถ้าได้มาผมว่าก็น่าสนใจแต่ไม่คิดว่าเขาจะมาทีมเราอ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมอ้าวประมาณนี้ก็จะจากกันไปนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับอเลออฟซันชัยนะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็เว็บไซต์อเลออฟซันชัยฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วนั่นนะครับก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงครับวันนี้มั่งนะบอกว่า เปิดคิดเห็นมันเปิดตีไหมอยากได้อลอนโซมามากกว่ามูรินโญ่หรือเปล่าคิดว่าน่าจะเป็นมูรินโญ่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น Kante โค้ชในดวงใจของอาซา คิดเห็นยังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วก็อีซักตอนนี้ไม่น่าจะมีการสนใจนะอย่างที่โรมาโน่บอกนะครับผมก็รอดูซัมเมอร์อีกทีหนึ่งว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วกันนะคิดเห็นยังไงนะครับผมกับคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย